วันนี้เป็นวันที่ สาม ของพิธีบำเพ็ญกุศลปอทฤษฎีนะคะ ซึ่งก็ยังคงมีประชาชนแล้วก็แฟนคลับของคุณปอเนี่ยมาร่วมงานกันเนืองแน่นทุกวันค่ะ เจ้าหน้าที่คาดการณ์นะคะว่าวันศุกร์เสาร์นี้เนี่ยก็จะมีคนรักปอจำนวนมากเลย เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะรอร่วมงานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ ติดตามจากคุณจิตนาเกื้อหนุนค่ะ
ค่ะคุณอรการคุณพิภูคะย่างเข้าวันที่สามของพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะคะซึ่งวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะครอบครัวสหวงศ์ก็ได้มีพิธีถวายภัตตาหารเพลให้กับพระภิกษุนะคะซึ่งวันนี้ก็คาดว่าจะมีประชาชนทยอยเดินทางมาเคารพศพและร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นเช่นเคยค่ะ ครอบครัวสหวงศ์นะคะทั้งพ่อสงวนแม่พิสมัยโบแวนด้าแล้วก็น้องชายทั้งสองคนของปอเดินทางมายังวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเพื่อเตรียมงานและรอต้อนรับแขกที่มาร่วมเคารพศพปอทฤษฎีกันอย่างต่อเนื่อง โดยพิธีช่วงเช้านะคะเป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสี่รูปมีญาติญาติแล้วก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากด้วย ส่วนการทำงานของสื่อมวลชนในวันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในข้อตกลงค่ะโดยไม่เข้าไปถ่ายภาพในจุดที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่ารุกล้ำสิทธิ์ของครอบครัวสหวงศ์นะคะแต่ว่าจำนวนสื่อที่มาติดตามข่าวค่อนข้างบางตากว่าทุกวันและยังคงปักหลักอยู่ภายในเต็นท์ด้านข้างศาลาตามจุดที่กำหนดค่ะส่วนการแสดงความรักของชาวบุรีรัมย์ที่มีต่อปอทฤษฎีนั้นคงมีอย่างต่อเนื่องที่โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ในช่วงเช้าวันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวรำลึกถึงคุณงามความดีของปอนะคะซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและจังหวัดโดยขอให้นักเรียนรุ่นน้องยึดเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะสำนึกรักบ้านเกิดก่อนที่นักเรียนกว่า สองพัน คนได้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่ปอ จากนั้นคณะครูได้นำนักเรียนเดินทางมายังวัดกลางพระอารามหลวงเพื่อช่วยจัดสถานที่นะคะนำผ้าสีขาวคลุมเก้าอี้เพื่อต้อนรับแขกที่มาร่วมงาน ส่วนการจัดเตรียมที่พักสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาร่วมงานนะคะตัวแทนผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่ายังมีห้องพักรองรับอีกมากโดยชมรมผู้ประกอบการโรงแรมมีสมาชิก เจ็ดสิบ แห่งห้องพักกว่า สี่พัน ห้องมียอดจองขณะนี้นะคะร้อยละแปดสิบค่ะโดยเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ที่จะถึงนี้ซึ่งคาดว่าประชาชนจะเดินทางมาเป็นจำนวนมากเพื่อร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้วนะคะขณะนี้ก็มีประชาชนนั้นทยอยเดินทางมาเคารพศพปออย่างต่อเนื่องอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็มีการจัดคิวให้มีการขึ้นไปเคารพศพอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะโดยคาดว่าตลอดทั้งวันนี้จะคงมีประชาชนเดินทางมาอย่างเนืองแน่นอย่างเช่นเมื่อวานค่ะได้มีการจัดเตรียมทั้งน้ำดื่มแล้วก็มีอาหารนะคะโดยเฉพาะในช่วงเย็นก็มีการจัดการเรื่องของการจราจรเพื่อรองรับประชาชนที่คาดว่าจะมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมอย่างเนืองแน่นเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณอรการคุณพี่ภูคะ